สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้อาจารย์หนานต่อยนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศการเลี้ยงวัวหลังบ้านครับ ท่านผู้ชมครับ ท้องพื้นที่บริเวณแถบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่า มีหญ้าขึ้นหญ้าสูงๆนะครับ เป็นหญ้าคาหรือหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ ทางเหนือเรียกว่าหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ ไม่รู้ว่า ทางวิชาการเขาเรียกว่าหญ้าอะไรนะครับ ขึ้นสูงนะครับ เต็มบริเวณเลยครับ แรกๆนะครับท่านผู้ชมผมปล่อยวัวให้มาแทะเล็มหญ้าบริเวณแถบนี้ วัวไม่ค่อยกินนะครับ ไม่ค่อยแทะเล็มนะครับ พอมาสักระยะหนึ่งนะครับ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากที่ นำวัวตัวโน้นนะครับ เจ้า ลูกผสมชาโลเล่ตัวท้องเนี่ยนะครับ มามันก็พาตัวอื่นลงมากินครับ ปกติผมปล่อยมันมันไม่กินนะครับ ไม่ค่อยกินเลยนะครับ หญ้าก็จะเยอะแบบนี้เลยนะครับ พอเจ้าตัวนี้มานะครับ มันก็พาพรรคพวกมันลงมากิน เพราะว่าผมปล่อยเชือก ยาวเลยผูกไว้ตัวเดียวนะครับ ผูกเฉพาะแม่ตัวนี้นะครับ ก็ มาสังเกตดูวันนี้ เอ้า โอ้โห มันกินแบบ ไล่แทะเล็ม กันเก่งมากนะครับ เห็นไหมครับ หญ้าขนาดสูง ประมาณอกนะครับ สูงขนาดอกของผมนี่แหละครับ มันก็จะไล่แทะเล็มบริเวณ ปลายยอดหญ้านะครับ เห็นไหมครับ สามารถที่จะช่วยทุเลาเบาบางในเรื่องของการ หาหญ้ามาให้มันกินได้ พอสมควรนะครับนะครับ ยอดหญ้าแบบนี้ นะครับ ก็ปล่อยแทะเล็มเพราะว่าบริเวณหลังบ้านของผมแถบนี้นะครับ มีเนื้อที่กว้าง ประมาณสัก ยี่สิบ ไร่ได้นะครับ แล้วก็เป็นหญ้าแบบนี้สักประมาณเกือบไร่ด้วยกันนะครับ ก็หมุนเวียนในการที่จะ ปล่อยให้วัวมาแทะเล็มหญ้าในช่วงเช้าๆนะครับ ซึ่งผมปล่อยให้ วัวในคอกออกมาแทะเล็มหญ้าตั้งแต่ตีห้านิดๆนะครับ ยังไม่ถึงตีห้าครึ่ง นะครับ แล้วผมก็ไปเกี่ยวหญ้ามาเตรียมไว้ให้วัวกินเพิ่มเติมนะครับ ซึ่ง การเลี้ยงวัวเนี่ย ช่วงนี้ก็ดีนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีฝนตกทำให้ หญ้า แถบนี้ ได้รับน้ำฝนนะครับ ก็จะมีการแตกยอดนะครับทำให้วัวมี หญ้าเขียวได้แทะเล็มนะครับ การเลี้ยงวัวนะครับ โดยปกติแล้ว วัว จะ ต้องการหญ้าหรือต้องการอาหาร เพื่อสำหรับสร้างกล้ามเนื้อ โดยเฉลี่ยแล้ว ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว เราก็ต้องพยายามหาหญ้าให้เขากินนะครับ ให้เพียงพอต่อความต้องการ ต่อความต้องการของตัววัวนะครับ อย่างเช่นเจ้าหมูหยองตัวนี้นะครับ น้ำหนักก็น่าจะไม่เกิน สองร้อย กิโลนะครับ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลนะครับ ความต้องการหญ้าหรืออาหารวัตถุดิบที่นำไปสร้างการเจริญเติบโตให้กับเขาก็ประมาณ สองกิโลครึ่งถึง สาม กิโล เอ้ย โทษครับ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลนะครับ นี่ผมก็พยายามหามาให้เขากินนะครับ ประมาณ ยี่สิบ กิโลถึง ยี่สิบห้า กิโลนะครับ ส่วนเจ้าโดนัทนะครับ โดนัทนี่ก็น้ำหนักประมาณสักไม่น่าจะเกิน สามร้อย โลนะครับ สามร้อย กิโลเนี่ยผมก็หาให้เขากินนะครับ ประมาณ สามสิบ กิโลต่อวันนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นฟางเป็นฝุ่นข้าวโพดไปนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะวัวแบบนี้ก็ไม่ถือว่าผอมนะครับ เป็นวัวสาวที่ผสมไปแล้วนะครับ อย่างเจ้าชาโลเล่ตัวโน้นนะครับ น้ำหนักก็น่าจะประมาณ สี่ร้อย กิโลนะครับ ความต้องการอาหารเขาก็จะประมาณ สี่สิบ กิโลต่อวันนะครับวัวชาโลเล่นะครับ เป็นวัวที่มีลักษณะค่อนข้างชอบร้องนะครับ ร้องเวลากินไม่อิ่มก็ร้องนะครับ เวลาปล่อยแปลงผูกเขาไว้กับหลักกับต้นไม้เนี่ยนะครับ แล้ววัวตัวอื่นแยกฝูงไปเนี่ยเขาก็จะร้องนะครับ เป็นวัวที่ขี้ร้องมากนะครับ ตัวนี้เป็นวัวที่ขี้ร้องมากครับ แต่ก็เป็นวัวที่กินดีกินเก่งมากนะครับ ตัวหนึ่งเลี้ยงง่ายครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับ เขาจะแทะเล็มของเขาไปเรื่อยๆครับนะฮะวัวตัวนี้เนี่ยเห็นไหมครับ ก็บริเวณก้นของเขาก็จะมีเมือกนะครับ เมือกสีน้ำตาลนะครับท่านผู้ชม ไหลออกมาแล้วก็ติดบริเวณก้นของเขานะครับ ก็คาดว่าน่าจะท้องประมาณสักสี่เดือนได้ เพราะว่าเจ้าของเดิมที่เขาขายมาเนี่ยเขาบอกว่าผสมพ่อพันธุ์รับทับเนี่ยนะครับ ไว้วันที่ สิบเก้า มกราที่ผ่านมานะครับ ถ้าเป็นวันนี้วันที่ ยี่สิบ กว่าก็ครบ สี่ เดือนไปแล้วนะครับนำบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมนะครับสำหรับคนเลี้ยงวัว หลังบ้าน ก็หวังว่า จะได้เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ในการที่จะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเลี้ยงวัวกันอยู่นะครับ ช่วงนี้โรค lumpy skin นะครับ ก็ระบาดอยู่ ไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ